เดี๋ยวต้องขออวดเพื่อนๆด้วยเมนูนี้ก่อน เป็นพาสต้าหอยค่ะ หอยเต็มจานเลย นี่กินไปเยอะแล้วนะ ยังเหลืออีกแบบว่าเต็มจานเลย ร้านนี้เป็นร้านที่มีเมนูหอย แมลงภู่มากมายค่ะ ให้เลือกทั้งพาสต้าโอกาแตน หอยอบเนยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วอร่อย จะพยายามกินให้หมดค่ะ เพราะว่า ไม่ถูกนัก ให้คะแนนเต็มเลย นี่ก็เป็นถัง ทิ้งหอย เมื่อเราแกะแล้วเราก็เอาเปลือกไปทิ้งได้ เซตอาหารเมื่อกี้นะคะ จริงๆแล้วมันมาเป็นเซตเซตละ 20 ยูโร จะมีสลัด 1 ที่ แล้วก็ main course 1 ที่ แล้วก็ยังจะมี ของหวานค่ะ ที่เราเลือกได้ก็คือเมื่อกี้บอกเลือก ทานหอยไปจริงๆแล้วอาจจะผิดเมนูเพราะมีสลับกันนิดหน่อยแต่ก็กินได้เพราะมันน่ากิน แล้วก็เลือกเป็น crème brûlée แต่นี้มาตั้งจนนานจนแห้งแล้วเดี๋ยวลองชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า อันนู้นเป็น วาฟเฟิลช็อกโกแลต ต้องกินกันต่อไปเพราะว่าสั่งมาแล้ว